รีวิวมือสอดให้ลูกค้า เป็นปีกเรือ50เส้นครับ เสริมยางด้านนอกได้3เส้น เป็นเลสปลายเลี้ยว ก็สียิงโดยลูก 4.5 ครับเป็นระบบล็อกลูกบอลแพ็ค ใส่ลูกจากด้านปลาย ใส่แล้วก็ปล่อยให้มันไหลลงไปเลยครับ ก็จังมาสวมท่อแล้วก็จังมาเอา ลูกเข้าไก่ก่อน ก็จังมาปรับสายให้มันตึง อ่ะโอเคครับ อย่างเป็นอ่อน
แป๊บหนึ่ง อ่ะ
เดี๋ยวไปใส่
มามา
ลงเลยนี่
อ่ะถูกเป้านะคะ
อ่ะถืออยู่ครับ ประมาณนี้ครับบ่ได้ถือกลางแต่ก็โอเคถือว่าถือ ใส่ 4.5 เป็นระบบบอลแพ็คครับ อ่ะโอเคครับเทสไหนแล้วครับครับสวัสดีครับ